สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับบีบีอีกแล้วนะคะ วันนี้บีบีก็อยู่ที่นี่เลย จุฑาภัณฑ์ออโต้นะคะ รถยนต์มือสองคุณภาพดีเกรดพรีเมียมนะคะ อย่าลืมนะคะ ใครที่กำลังมองหารถยนต์มือสองสภาพดีๆ ไว้ใช้สักคันนะคะ ให้นึกถึงจุฑาภัณฑ์ออโต้นะคะ และวันนี้นะคะบีบีก็มีรถกระบะสวยๆ เท่ๆ มาเอาใจใส่วัยรุ่นกันนะคะเดี๋ยววันนี้บีบีจะพาไปชมนะคะ เจ้าตัวนี้เลย MITSUBISHI TRITON นะคะ 2.5 GLX นะคะ 2018 สีเทาคันนี้นะคะ เดี๋ยวบีบีจะพาไปชมรอบๆคันกันเลยนะคะ ว่าภายนอกและภายในของเขาเนี่ยจะยังใหม่และเท่ขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ นะคะเรามาเริ่มที่ตัวแรกนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูตรงไฟนะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟไฮโดรเจนนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ แล้วก็ ตัวล้อนะคะ ตัวนี้จะเป็นสเปคเดิมจากโรงงานแถมเป็นยางใหม่ทั้ง 4 เส้นเลยนะคะ ตัวกระจกมองข้างนะคะ ก็จะเป็นโครเมียมมาพร้อมกับไฟเลี้ยวเท่ๆแบบนี้เลย ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นกระบะแคปเนาะเดี๋ยวเราจะลองเปิดแคปด้านในให้ดูนะคะ นี่เท่ๆเลย ชึบ นี่ภายในก็จะกว้างมากๆนะคะ ส่วนตัวด้านหลังนะคะ ตัวนี้ตรงที่จับตรงนี้ก็จะเป็นโครเมียมนะคะ แล้วก็จะมีไฟเบรกดวงที่ 3 ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเปิด ท้ายให้ดู โอ้โห ด้านหลังนะคะ ตรงนี้ก็จะสำหรับใช้งานนะคะ สำหรับขนของหรือว่าใช้งานต่างๆ ได้สะดวกสบายนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวเราจะพาไปชมด้านในกันนะคะ แล้วเราก็เข้ามาอยู่ข้างในตัวรถกันแล้วนะคะ ภายในตัวรถนะคะ สะอาดมากแล้วก็ใหม่มากๆเลยนะคะ พลาสติกยังอยู่เลยนะคะ พลาสติกยังอยู่ครบนะคะ แล้วก็ภายในตัวรถนะคะ สะอาดเหมือนใหม่เลยนะคะ ทุกอย่างเบาะนะคะ ตัวนี้จะเป็นเบาะผ้านะคะ แล้วส่วนด้านหลังนะคะ จะเป็นเบาะหนังนะคะ สวยๆแบบนี้เลย ตัวนี้นะคะจะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ สามารถควบคุมระบบเครื่องเสียงได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะมีที่เก็บของเล็กๆ น้อยๆได้นะคะ และที่สำคัญไฮไลท์ของเจ้าตัวนี้เลยก็คือไมล์นะคะ ตัวนี้นะคะจะไมล์น้อยมากๆ ไมล์จะอยู่ที่ 26,000 นิดๆนะคะ ใครที่ได้เจ้า MITSUBISHI TRITON ตัวนี้ไปนะคะ เทียบเท่ากับได้มือหนึ่งเลยนะคะ ในราคาเพียงแค่ 448,000 บาทนะคะ แต่เราจะพาไปชมด้านหน้าตัวเครื่องกันนะคะ ว่าสภาพเครื่องของน้องเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปชมด้านหน้ากันเลยค่ะ แล้วเราก็มาอยู่ด้านหน้าตัวเครื่องกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพามาชมกันเลยนะคะ ส่วนตัวน็อตนะคะ ตัวนี้จะเป็นน็อตแก้มข้างนะคะ ตัวนี้ยังไม่โดนไขแล้วก็ยังไม่ขยับ และก็ตัวเม็ดอาร์ตนะคะ ทุกตัวยังเรียงตัวสวยนะคะ เพราะว่ารถของเรานะคะ ไม่มีการชนหนักมานะคะ และที่สำคัญนะคะ บริษัทของเรานะคะ ยังรับประกันเกียร์และเครื่องยนต์ให้ลูกค้านะคะ นานถึง 6 เดือน หรือ 10,000 กิโลเมตรนะคะ สำหรับใครนะคะที่กำลังมองหานะคะกระบะตัวเตี้ยนะคะ เท่ๆนะคะ ตัวนี้นะคะ MITSUBISHI TRITON นะคะ 2.5 GLX สีเทาปี 2018 ตัวนี้นะคะ เราคัดมาให้แล้วนะคะ ในราคาเพียงแค่ 448,000 บาทนะคะ โปรโมชั่นของเจ้าตัวนี้ก็คือเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้นะคะ และยังไม่พอนะคะ ยังสามารถขับฟรีไปเลย 90 วันค่ะ และบริษัทของเรานะคะ ก็ยังการันตีอีกว่ารถทุกคันของบริษัทนะคะ ไม่มีการชนหนักน้ำท่วมสวมทะเบียนหรือแต่งไม้นะคะ หากลูกค้านะคะ ตรวจสอบพบว่ารถทุกคันของบริษัทเรานะคะ เคยชนหนักมาก เรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนและยังให้ค่าเสียเวลาไปเลย 100,000 บาทค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจเจ้า MITSUBISHI TRITON คันนี้นะคะ ให้ทักเข้ามาทางเพจจุฑาภัณฑ์ออโต้นะคะ หรือโทรสายตรงเซลบีนะคะ 0652910535 นะคะ วันนี้บีบีต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบายค่ะ